วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดเป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2520 ในพื้นที่สาธารณะป่าดอนแดง ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด มีพื้นที่ 773 ไร่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดจัดการเรียนการสอนทั้งในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงมี 7 แผนกวิชาได้แก่ 1. แผนกวิชาพืชศาสตร์เปิดสอนหลักสูตรปวช สาขาวิชาพืชศาสตร์และหลักสูตรปวส สาขาวิชาพืชศาสตร์นอกจากนี้ยังได้เปิดสอนหลักสูตรปวส สาขาวิชาพืชศาสตร์ระบบทวิภาคีในโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศอิสราเอล 2. แผนกวิชาสัตวศาสตร์เปิดสอนหลักสูตรปวช สาขาวิชาสัตวศาสตร์และหลักสูตรปวส สาขาวิชาสัตวศาสตร์ทวิภาคีโดยความร่วมมือกับบริษัทเบทาโกรจำกัด 3. แผนกวิชาประมงเปิดสอนหลักสูตรระดับปวช สาขาวิชาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและหลักสูตรปวส สาขาวิชาการประมงจัดการเรียนการสอนในรูปแบบทวิภาคีโดยความร่วมมือกับศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดและฟาร์มประมงของภาคเอกชน 4. แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรเปิดสอนในหลักสูตรปวช และหลักสูตรปวส สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร 5. แผนกวิชาช่างอุตสาหกรรมเปิดสอนในระดับปวช สาขางานยานยนต์และสาขางานช่างไฟฟ้ากำลัง 6. แผนกวิชาบริหารธุรกิจเปิดสอนในหลักสูตรปวช สาขาวิชาพาณิชยการและหลักสูตรปวส สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาการบัญชี 7. แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์จัดการเรียนการสอนในรายวิชาพื้นฐานให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกสาขาวิชาได้แก่ วิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สังคมศึกษาและพลานามัยเป็นต้น ในด้านการจัดการเรียนการสอนนั้น วิทยาลัยจัดการเรียนการสอนโดยเน้นการฝึกปฏิบัติจริงของนักศึกษา โดยการจัดหาแหล่งเรียนรู้เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะประสบการณ์ให้กับนักศึกษา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการ เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์ทั้งภายในและภายนอกประเทศ ภายในประเทศมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุน เช่น ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด พระตำหนักภูพานราชนิเวศ ศูนย์การศึกษาและพัฒนาภูพาน ศูนย์วิจัยและบริการวิชาการปัจจัยการผลิตพืช สำนักงานปศุสัตว์ ในด้านเอกชน ได้รับความร่วมมือจาก บริษัท CPO จำกัด บริษัทเบทาโกรจำกัด โรงแรมสาเกตนคร ตลอดจนฟาร์มทางด้านพืช ฟาร์มสัตว์ และฟาร์มประมงต่างๆ ในด้านความร่วมมือจากต่างประเทศ ได้รับความร่วมมือจากประเทศอิสราเอล ประเทศเดนมาร์ก ในการจัดการศึกษาร่วมกัน นอกจากนี้ วิทยาลัยยังได้จัดการศึกษาในรูปแบบอื่นๆ ได้แก่ หลักสูตร อสกช หรืออาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบท เปิดสอนในระดับ ปวช และ ปวส สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เพื่อให้โอกาสทางการศึกษาแก่ พนักงานเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหาร ตำรวจ พ่อค้า และประชาชนทั่วไปได้เรียนวิชาชีพ ทั้งในวันราชการและวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นอกจากนี้ยังให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน โดยเปิดสอนหลักสูตร ปวช เกษตรศาสตร์ ร่วมกับโรงเรียน โสตศึกษา จังหวัดร้อยเอ็ด การให้บริการวิชาการแก่ชุมชน เป็นภารกิจอันสำคัญของวิทยาลัย เช่น การอบรมวิชาชีพระยะสั้น การอบรมต้นกล้าอาชีพ โครงการซ่อมสร้างเพื่อชุมชน โครงการถนนอาชีพ โครงการร่วมด้วยช่วยประชาชน จัดแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้โครงการชีววิถี นักเรียนนักศึกษาเมื่อเข้าศึกษาในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด จะได้รับสวัสดิการด้านต่างๆ ดังนี้ 1. กินฟรีอยู่ประจำทำโครงการ โดยวิทยาลัยจัดสวัสดิการอาหารให้บริการบ้านพักอาศัย และจัดพื้นที่ให้นักศึกษาทำโครงการหารายได้ระหว่างเรียน 2. จัดหาทุนการศึกษาให้นักศึกษาที่ขาดแคลน ให้บริการการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา 3. จัดโควต้าเพื่อการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นในมหาวิทยาลัยต่างๆ 4. มีการทำประกันอุบัติเหตุให้แก่นักศึกษา 5. ส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน วิทยาลัยส่งเสริมและปลูกฝังให้นักศึกษามีคุณธรรมนำความรู้โดยการจัดโครงการเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนาและร่วมงานประเพณีของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมทางด้านศิลปวัฒนธรรมเพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงออกด้านดนตรีนาฏศิลป์พื้นบ้านอีสานและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาติให้คงอยู่สืบไป กิจกรรมและผลงานสำคัญของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด กิจกรรมองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสร้างและพัฒนาความเป็นผู้นำแก่นักศึกษาและให้รู้จักนำวิชาชีพมาใช้ประโยชน์ต่อตนเองและสังคม รางวัลสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่นของกรมอาชีวศึกษา รางวัลสถานศึกษาดีเด่นในโครงการคนดีศรีร้อยเอ็ด สถานศึกษารางวัลพระราชทาน รางวัลเครือข่ายคุณธรรมคนดีศรีอาชีวะปีการศึกษา 2550 รางวัลครูได้รับรางวัลข้าราชการตัวอย่างของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเชิดชูเกียรติครุสดุดี รางวัลครุสภาดีเด่น รางวัลเพชรเสมา รางวัลงานวิจัยชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน รางวัลเชิดชูเกียรติ 68 ปีอาชีวะไทย และรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางวัฒนธรรมระดับประเทศ รางวัลนักศึกษา รางวัลนักเรียนพระราชทาน ปีพุทธศักราช 2548 และปีพุทธศักราช 2549 รางวัลเชิดชูเกียรติ 68 ปีอาชีวะไทย รางวัลเยาวชนสตรีไทยดีเด่นระดับประเทศ จากผลงานดังกล่าว เกิดจากการทำงานร่วมกันของบุคลากรทุกฝ่าย ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละทุ่มเท และตั้งใจที่จะพัฒนาผู้เรียน พัฒนาสถานศึกษาและชุมชน สมดังปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน